สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม KhnMeuxng TOY นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว งาน ไอ้ PLAY ART KAI DC Comic เป็นตัว catwomen นะครับ ตัวนี้จะเป็นงานจีนนะครับ งานจีน ดู รอบๆกล่องกันครับ จีนงานจีน เรามาแกะดูข้างในกันนะครับ ถ้าเปิดมาตั้งหน้ากล่อง ติดเทปติดเทป เปิดมาหน้ากล่อง ประมาณนี้ครับ เรามาแกะข้างในกันนะครับ กล่อง แป๊บนะครับ ปรับมุมกล้องแป๊บนึง ครับ ข้างใน ตัว figure Catwoman จุดขยับ สบายสบายครับ ไหล่หมุนได้ ข้อพับ จะเป็นฟังเสียงนะจะเป็น จอย ผมปรับได้นะครับเนี่ย หน้ากาก ก็เปิดได้เช่นกัน ตัวนี้ดีเทล โดยรวมโอเคครับสวย ดูดีมากๆเลยครับ แต่มันมีที่ติตรง ลูกตาครับ ลงสีเลอะไปหน่อย ข้างซ้าย อุปกรณ์แป๊บนึง เป็นแมวก็อย่าลืมหาง นี่จะเป็นหางครับ เสียบตรงบริเวณข้างบนตูด ครับ โอ้ นางแมว อยู่สวัสด <laughs> โอเคครับ ติดหาง ยืนได้ เอาอุปกรณ์เสริมนิดนึงครับ ยืนยาก โอเค นี่จะเป็นแส้นะครับ ยืดได้ แต่เราจะดัด ไม่ได้ ไม่มีจอยให้ดัดนะครับ ที่ให้มาจะมี มือ มือนี้ผมคิดว่าน่าเอาไว้สำหรับจับปืน ที่ให้คู่กันมา มือ คู่ที่สองจะเป็นกำหมัด มืออีกคู่หนึ่งจะเป็นแบบ กรงเล็บอะครับ น้องแมว เมียวเมียว นี่ <laughs> ไม่มีอะไรครับ หมดกล่อง Catwoman ตรงหางนี่เราจะปรับไม่ได้นะครับ ครับ ตรงหางนี่เราจะปรับไม่ได้นะครับ จะบิดงอไม่ได้เลย แต่เราจะหมุนตรงตูดนี่ได้ จะเอาเป็นอยู่ตรงไหนได้หมด แล้วแต่เราจะจัดท่านะ รู้สึกว่าตรงนี้จะหลุดง่ายนิดหน่อย โอเคครับ แค่นี้นะครับงานแคท อุปกรณ์ให้มาก็ไม่มาก เนี่ยจะมีซอง ด้านข้างต้นขา เราสามารถเอาปืน ใส่เข้าไปได้ครับ นี่ ถือแส้ ตัวนี้ถ้าจับยืนนี่ก็ยืน ยากเอาเรื่องอยู่นะ ต้องมีฐานช่วยพยุงไว้ โอเคแล้วครับ เราพอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว <coughs> ติดตามกันในคลิปถัดไปนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ